กราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผมอีกเช่นเคยกับ ซูเปอร์อาร์มนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะเป็นคลิปชิวๆนะผม ซึ่งวันนี้นะผมจะมา รีวิวหรือว่าพรีวิวถุงมือผู้รักษาประตู Adidas Predater นะผม ซึ่งหลังจากที่ผมได้ซื้อถุงมือคู่นี้มาสักเวลาสักประมาณ เกือบปีนะเป็นปีแล้วอ่ะเรามาดูซิว่า จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับถุงมือคู่นี้มีสภาพอย่างไรบ้างครับหรือว่า มันยังใช้ได้ไหมหรือว่ามันยัง หนึบอยู่ไหมหรือว่ามันยังจะ จับบอลอยู่ไหมหรือว่าผมปลดประจำการไปแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวให้ดูครับแต่ก่อนที่ไปชมรีวิวนะผม ก็ฝากทุกคนนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับเพื่อเป็นให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะผม โอเคถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยไป let's go โอเคผมก็ถุงมือที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ก็คือ คู่นี้นะผมเป็น Adidas Predater Pro นะผมอ่ะ เนี่ยดูจากอ่า สภาพของถุงแล้วก็น่าจะดูนะว่ามัน โคตรโทรมเลยนะครับครับอ่า ก็ถุงมือคู่นี้นะผมได้มาจาก Lazada นะผมในราคาหกร้อยเจ็ดสิบสามบาทนี่นะครับนี่ ก็ได้ปีกว่านะครับเนี่ย นี่นะครับหน้าตาของถุงมือณปัจจุบันนะผมอ่า เห็นได้ว่ามันโคตรโทรมนะครับเนี่ยดูดูดู โอ้โห ต้องเรียกได้ว่าแบบใช้งานโคตรคุ้มเลยนะครับเนี่ย ดู ดูหน้าโฟมได้เย็บออกครับ นี่ครับเนี่ย เย็บเหมือนกันนะครับคู่นี้ เออข้างนี้ ก็สำหรับถุงมือคู่นี้นะครับตอนได้มาใหม่ๆเนี่ย ต้องบอกกันเลยว่าหน้าโฟมนี่โอ้โหอย่างหนึบนะผมจับบอลมือเดียวนี่โอ้โหได้เลยนะครับ คือจับบอลมือเดียวนี่สบายนะครับผม มีคลิปให้ดูนะครับผมผมได้ทำการ รีวิวหรือว่าลงให้ดูอยู่นะครับย้อนกลับไปในไปดูในช่องอ่าอาร์มเดอร์ได้นะครับผมเป็นช่องหลักของผมนะครับ ก็ลิงก์ก็อยู่หน้าหน้าช่องนะครับอ่า อันนี้เป็นไม่ใช่ของแท้อะไรนะเป็นของ อ่าของปลอมนะครับผมของก๊อป นี่ครับผม หน้าตาถุงมือก็จะประมาณนี้นะครับคือดีไซน์โคตรสวยนะครับผมผมชอบนะเนี่ยผมชอบถุงมือแบบนี้นะครับ ซึ่งเนี่ย ซึ่งอ่าผมจะเรียกว่าอะไรคือผมชอบนะแบบเนี้ย ซึ่งตัวถุงมือมันเป็นเหมือนกับเป็นผ้านะครับเหมือนกับเราแบบไม่ได้ใส่ถุงมือนะเนี่ย คือแบบเหมือนมือเปล่าเลย ตอนมาแรกๆนะผม ตรงนี้โคตรรัดเลยเนี่ย แต่ว่าตอนนี้แบบรวมแล้วนะครับเนี่ย คือผมได้เย็บใส่ใหม่นะครับเนี่ย ดูดู อันนี้ก็เย็บเหมือนกัน โอ้ถุงมือแบบว่าโคตรสู้ชีวิตเลยครับ แล้วผมก็เย็บตรงนี้นะครับเนี่ย มันก็เย็บตรงนี้ เราถ่ายคลิปนี้เสร็จนะผมก็จะมาเย็บตรงนี้อีกให้ให้มันใช้งานได้ปกตินะผม ดูครับ ก็ดีไซน์มันสวยนะ ดีไซน์สวยเลยครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะ หน้าโฟมยังหอมอยู่เลย มันก็เนี่ย ก็ยังใช้งานได้อยู่ปกตินะผม ผมยังไม่ปลดประจำการนะ อ่ะ ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังใช้อยู่นะ ใช้ไป หาว่านะ ถุงมือคู่นี้ได้ไปแข่งบอลเงินครึ่งแสนนะผมอ่ะ เห็นว่าก็ได้ คือตอนมาแรกๆเนี่ย โอ้โห อยากจะบอกครับผม หนึบมากครับผม จับบอลแบบเนี้ย จับบอลแบบมือเดียวนี่ โอ้โห สบาย โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ครับอยู่กับผมนะครับ เทพอาร์มบินได้นะผมเนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวถุงมือ Adidas Predater นะครับ อ่า เป็นของก๊อปนะผมเนาะ ของก๊อป อ่า ไม่ใช่ของแท้นะครับ ของก๊อป โอเค เรามาดูว่ามันจะหนึบเหมือนของแท้หรือเปล่านะ ฟังเสียงดูครับ ก็น่าจะรู้นะว่า มันมีความหนึบแค่ไหนนะครับ ดูเลย โอเคครับ หนึบมากครับผม นี่ ก็ หน้าโฟมตัวนี้นะครับ สามารถเล่นได้ทั้งสภาพอากาศที่ชื้น สภาพอากาศที่แห้งนะผมนะ เล่นได้นะครับ สำหรับสภาพอากาศที่ชื้นนะครับ อ่า ก็ เรานะครับ ไม่ต้องไปพรมน้ำอะไรให้มันยุ่งยากไปครับ ก็ของเดิมมันดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าสนามชื้นๆมันจะมีน้ำค้างอยู่ใน พื้นหญ้านะผมเนาะ แต่ถ้าเล่นในสนามแบบ อากาศแบบร้อนๆนะครับ ควรมีผ้านะครับ ชุบน้ำแล้วก็แขวนไว้ที่ตะข่าย แล้วก็เวลาไว้เช็ด นะครับ โอเค โอเค เหนียวมากครับผมฮะ ก็คุ้มราคาครับกับราคาหกร้อย หาซื้อได้ตามอ่า Lazada นะผมเนาะ อ่ะ ลาไปก่อน บ๊ายบาย โอเคผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปรีวิวถุงมือผู้รักษาประตู Adidas Predater นะผมจากวันนั้นสู่วันนี้นะเรียกได้ว่า เปอร์เซ็นต์ของถุงมือเนี่ย เหลือแค่ ยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะประมาณสัก เก้าจุดห้า นะครับเปอร์เซ็นต์นะผมจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ มันก็ยังใช้ได้ครับคือผมก็ไม่ได้รวยอะไรที่จะไปซื้อถุงมือใหม่นะครับ ก็จริงๆอยากได้คู่ใหม่นะแบบนี้นะคืออยากได้คู่ใหม่เพราะว่ามันดีไซน์สวยมาก แต่ติดที่ว่าไม่ไม่มีตังค์ครับผมนะ ก็ ขนาดของก๊อปก็ยัง อ่าหกร้อยกว่าบาทนะผม ถ้าของแท้ก็โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงครับผมรุ่นนี้มันฮิตมากครับ Adidas คือมันใส่แล้วมันกระชับมันจับดีมันดีทุกอย่าง perfect ทุกอย่างครับคือ เหมือนกับว่าเขาทำมาแบบ อธิบายไม่ได้นะผมคือมันดีจริงนะผม โอเคผมก็ สำหรับคลิปนี้นะผมก็ ฝากทุกคนกด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะถ้าคิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์นะ ก็ นั่นแหละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์